วันนี้เรามีกิจกรรมตามหาร้านอร่อยภายในงานลิ้นติดโปรแฟร์ โดยได้ Influencer เจ้าของเพจ Orn the table ออนพากิน มาร่วมกิจกรรมกับผู้โชคดีทั้ง 3 คน โดยกติกามีอยู่ว่าจะให้แต่ละทีมไปช้อปปิ้งภายในเวลา 5 นาที ตามรายชื่อร้านค้าที่จับได้ ทีมไหนซื้อของได้หลากหลายเมนูที่สุด และเหลือเงินน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะไปเลย ของรางวัลสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมจะได้รับ Gift Voucher ไปช้อปปิ้งกันต่อในงานลิ้นติดโปรแฟร์
หนึ่งไปทีมไหน
ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ
หลอกปะเนี่ย
นั่นไงนั่นไงนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอะไรบ้างอะไรบ้างเอาไส้อั่วขีดหนึ่งครับแล้วก็ข้าวหมูอ่ะเอาน้ำพริกอันหนึ่ง
กินไม่เป็น
ไม่เอาไปก่อน
เท่าไหร่นะ
200
ไปสีแดงไปสีแดง
ไก่ย่างจิรพันธ์เอาเนื้อไม้หนึ่งครับแล้วก็อันนี้ไม้หนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งครับเท่าไหร่ครับ40ขนมไทยแม่จิราครับ นี่ เอาอย่างละหนึ่งทุกอย่างครับเอาหมดเลยครับทุกอย่างอย่างละหนึ่งครับ180เย้ เยอะมากร้านค้าเยอะมากครับเลือกซื้อไม่ถูกเลย
หนึ่งไป
ร้านไหนนะร้านไหนนะร้านน้ำพริกนาเดียอยู่ตรงไหนคะ เจอแล้วค่ะ เอาน้ำพริกปลาสลิดแล้วกันค่ะ40 บาทใช่ไหมคะไข่เท่าไหร่คะไข่ เอาไข่ค่ะปลาหวานค่ะ130 บาท130 บาท ค่ะ ร้านสาลี่แม่จำเนียนค่ะ ซองสีแดง ร้านสาลี่แม่จำเนียนอยู่ไหนคะยกมือหน่อยค่ะ บริเกตบริเกตนี่เจอแล้วค่ะ กล่องเท่าไหร่อะคะ แล้วอันเนี้ยคะ
250 บาท
พอไหม อันเนี้ยค่ะ ไม้ หนึ่งไม้เดี๋ยวมานะคะสาลี่ค่ะ เอาเท่าไหร่จ๊ะ มัน
ข้าวแตน
ข้าวแตนหนึ่งค่ะพอไหมอะเมื่อกี้เท่าไหร่250
250บวกกับ25
เป็น270อุ้ยไม่พอแล้วอ่ะ
แล้วก็
อันนี้จ้ะ
โรตีกรอบ
เอาอันนี้ด้วยค่ะน่าจะอันนั้นไม้เดียวได้ไหมอันนี้อีกจ้ะ240ขอโทษนะคะ เอาไม้เดียวได้ไหมแทน เอามาเลยก็ได้ค่ะน่ากินค่ะแล้วก็เหมือนได้ออกกำลังกายจริงๆ
อันแรกเป็นของร้านไก่ย่างจิรพันธ์ครับมีไก่แล้วก็มีเนื้อครับแล้วก็มีข้าวเหนียว
แล้วก็ข้าวเหนียวรวมกันเป็น3 อย่าง 1 อย่างข้าวเหนียวสังขยา แล้วก็ขนมชั้น3 4 5 6 7 7 8 8 9 9 อ่ะร้านที่สามนะคะมีแคบหมูเป็นหนึ่งไส้อั่วสองน้ำพริกหนุ่มสามเมื่อกี้12บวก3เป็น
ชื่อร้านอะไร น้ำพริก 15เหลือ80 บาทครับ
เหลือ 80 บาท จะต้องมีมากกว่า15 16ถือว่าชนะเลย
ถ้าไม่สนใจงั้นขอกลับบ้านก่อนนะคะ
มาแปดหนึ่งสี่สอง
มันม่วงมั้ย
มันม่วงอ่ะสามสี่ห้าหกนี่ร้านอะไรคะ
สาล
สาลีแม่จำเนีย
จำเนียน
นอันนี้ก็ได้เถอะ
ร้านน้ำพริกค่ะ
อ่ะหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างเมื่อกี้6บวก3เป็น9 นะคะและร้านสุดท้ายร้านที่3ของเรารวมกันไปทั้งหมด10อย่างค่ะ
สองอย่างสามอย่าง เก้าอย่าง
ทีมที่หนึ่งค่ะ
เย้ขอบคุณครับ
สนุกค่ะสนุกค่ะแล้วก็ร้านเยอะมากคือเลือกไม่ถูกเลยคือแบบร้านน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะพี่ๆน้องๆนะคะแวะมาที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะเพราะว่าที่นี่คือของอร่อยเยอะมากแล้วก็มีหลายร้านน่าจะประมาณเกือบ100 ร้านได้ค่ะก็ฝากไว้นะคะที่ฟิวเจอร์รังสิตชั้น B ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากผลงานของคุณออนด้วยค่ะ
ค่ะที่เพจออนพากิน Orn the table นะคะ